CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับมวย offlane นะครับ วันนี้ก็เจอกับเรียวมะและ มันก็หยิบได้นะครับในบางตาอุ๊ย กูจะโดนเปิดก่อนวะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ถ้าไม่ได้โดนเปิดก่อนก็น่าจะเล่นได้อยู่ครับ เกมนี้ก็เอามวยมาล้วงเทลนัทด้วยคือชุดเดียวตายเลยนะครับ มันแดดมาแน่เลยวะแดดคลิป แดดคลิป หลบไม่ทัน สวนหลบไม่ทันก็สวนแม่งเลย โอ้ยเล่นกูอีกแล้วว่ะ
An enemy has been defeated.
เล่นกูอีก แล้วน้อง โอเคกูรอด เฮ้ยฟิก โอ้โหจ่ายกันไม่หวัดไม่ไหว โอ้โรยมาจากไหนก็ไม่รู้ฟิกเกอร์กันวาดละวันครับ ในเกมนี้ ถ้ามีชุดเดียวตายชัวร์ๆเลยนะครับผมว่าเทวนาถตัวอื่นบัตไฟนี่ก็ ต้องใช้จังหวะเอานะครับแล้วก็ปูเนี่ยค่อนข้างถึกเลย มีเทวนาถการันตีเลย 100% นะครับถ้าของไม่ตามเยอะนะ เกมทรงๆพอได้อยู่นะครับ ที่เป็นรองเท้าเจาะเกาะดีกว่านะเจาะเกาะเวท
An ally has been defeated.
ฟอร์เรนโลม เอาพูดก็ตามตรงแล้วตอนแรกผมคิดว่าฟอร์เรนิโน offlane เขามาเปิดเป็น เรียวมาร์ตัวสุดท้ายนะครับ แต่ก็พอได้อยู่ แต่ว่าณตรงโอ้โหมังกรจะบอกว่าไม่มีใครโซนเลยครับเรียบร้อยไปสำหรับมังกรโดนฝั่งตรงข้ามเก็บไปก่อนนะครับเตะไป2ทีแล้ว rune ก็จะเป็น rune เดสเลสเปริตสเตย์นะครับอันนี้รอคีเพื่อน โอเค ว่าถ้าใครอยากใส่ protect มาก็ได้เหมือนกันนะครับ protect 5แต่ในยุคปัจจุบันหรือว่าแต่ก่อนมันก็ เน้นตุ้มเดียวตุ้มเดียวนะครับ เอาไปเลยเกมไวดีกว่าสปิริต
ฉันเห็นชะตากรรมของทุกสิ่งมานับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
วิผมติดปู หลบไม่ให้ดูดเลือดไม่ให้ดูดเลือด
หลุดพ้นจากพันธนาการ
ใช้ได้ครับ แต่ผมคิดว่าเรียวมะ ถ้าเป็นพลังแฝงเขียวเขาก็น่าจะออกเป็นสายผสมนะครับ มีทั้ง damage มีทั้งนู่นมีทั้งนี่เนี่ยผมว่า
ป้อมเลนมังกรโจมตี
ออกทอยมาน่าจะต่อยไม่เข้าแล้วต้องนวดหนักกว่าเดิมนะครับแล้วก็ในยุคนี้
ถูกโจมตี skill ultimate
ผมต้องบอกเพื่อนๆว่า
ยังไม่พร้อม
มวยจะเล่นเป็นสายอาร์โกนี่และ Boomstick แล้วนะครับถ้าเป็นสาย Apocalypse อะ คือต่อย passive คล้ายๆ Omni Arm นะครับอันนั้นเล่นเป็นสาย burst แบบต่อยพวกเทลนะต่อยพวกตัวบางๆนะครับ อันนี้ก็จะต่อยได้ทั้ง fighter ต่อยได้ทั้งแทงต่อยได้ทุกตัวนะครับเราก็จะมีเผาจากอาร์โกนี่ไว้ด้วย
หน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
กลัวเสียวแทงมาเนี่ยตายเลย ผมมี flicker ฮะตายไปแล้วเมื่อกี้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
หรือว่า คลิปตรงนี้ ต้องมาเอาปู่แน่เลยว่ะถูกว่ะ ดูยังไงก็ชัวร์ ดูดเลือดเลือดประมาณนี้เราเอาลงปะวะ5 วิ 4 วินาทีมันจะดูดเลือดอีกทีต้อง ใส่กันตรงนี้แหละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันต้องใส่กันตรงนี้แหละโหจะช้าอยู่นะ ช้าอยู่เลยครับเป็นคน reflex ไวๆที่ผมตายไปแล้ว
An enemy has been defeated.
โอเคเรากลับไปเติม
Shut down.
มาจากไหนวะ
โจมตี
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
An ally has been defeated.
ไม่ทันว่ะ
Shut down.
มาไม่ทันครับ2 3
An ally has been defeated.
ยก 2
Ultimate.
โอเคฝั่งเราได้ไป2นะครับแต่ว่าก็เสียไป2เหมือนกันเมื่อกี้วอลไฮกับตัวของเรานะครับตายไป2คนเหมือนกัน
ช่วยด้วย
โอ้ ไม่มีนะครับเกมนี้ไม่มีวอลไฮนะครับดูผมดูสจวตเป็นแหวนได้ยังไงวะนะ ตาเขไม่พอตาถั่วอีก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อย่างต่ำมาตัวหนึ่ง อย่างต่ำเลยนะตัวหนึ่ง
Enemy double kill.
โอ้โหแล้วได้2
Have defeated an enemy. Double kill.
ดีมาก
An ally has been defeated.
flicker ครับ 2 นาที120 วินาทีนะครับทีนี้ ว่าจะกลับบ้าน แต่ไม่รู้จะกลับมาทำอะไรครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นการเคลียร์กลางเรื่อยๆนะครับซ้ายขวาเราได้กันทั้งคู่แล้วนะครับป้องกันนี่ สรรพสิ่งจริง
หลุดพ้นจากพันธนาการ
รอที่จะหัก
ไม่โดนได้ไงวะ
ไม่ไหวแล้ว
อันนี้ไม่โดนไม่แปลกเตะว่าว
ลองชิมดิดู
ลองชิมนี่ดู ระเบิดเป็นบูมสติ๊กไม่พอนะครับมีเผาจากอาร์โกนี่ด้วยโคตรเฟี้ยว พอขึ้นไปสอนนี้มันจะใช้เงินไม่ค่อยเยอะเหมือนสมุดเขียวนะครับเขาก็ นิยมใช้เป็น2อันนี้กันมันก็แรงอะแรงเลยนะครับ
Dragon has been defeated. โจมตี
โดนแล้วเว้ย
An enemy has been defeated.
พวกตัวแท้งๆผมต้องให้เอนโซเกี่ยวให้นะครับถ้ามันตัวบางๆล้วงเองนะครับแต่เกมนี้เรามาล้วงเทลนัสยังไม่ได้ล้วงเลยสักครั้งนะครับ ไม่ว่างไปเลนอื่นจริง
You have been defeated.
กูแค่ทักทายอ่ะมึงเข้ามาแทงเลยเหรอน้อง
An ally has been defeated.
โอ้ เรียบร้อย ตอนนี้เรื่อยๆเลย ถือว่าได้อยู่นะ เราซัดกระเดียวบัสไหวอยู่นะครับแค่ในช่วงต้นเกมนะ ในเกมผมว่าไม่แล้ว เห็นเบาๆอย่างนั้นนะครับโอ้
Your tower has been destroyed.
แรงนะ ครับเป็นเรียวมะ ว่าถ้าผมนึกอะไรไม่ออกก็หยิบเรียวมะนะครับ นี่มันเป็นยุคของคีร่าด้วยโอ้โหเล่นกันทุกวันเล่นกันทั้งวัน พยายามเช็คนะครับกูโดนบ่อยแล้วต้องมาเช็คบ้าง
ศัตรูเรียก Dark Slayer
แอบซ้ายมีนะ ต่อยเด็ดเต็มปัก เต็มปักเลย
Enemy has been defeated.
ฟิกเกอร์กันหวานแล้วหวานอยู่เทวนา
An ally has been defeated.
ซอย จะโลภจะโลภ
Enemy. An ally has been defeated.
นี่ฮิวซะด้วยอาราเล่คุงอารัต
ของเรา
เอาอาราดีไปก่อนในจังหวะนี้
An enemy has been defeated.
เริ่มมัวครับ
ป้อมเรากำลัง
อะไรที่เห็นว่าได้ฟุก
Your team has destroyed a tower.
ไม่มี
Your tower has been destroyed.
ปุงที่ดักกันยอดฮิตนะครับเช็คหมดแล้วก็ไม่มีนะตรงนี้10 วินาที
ขอเช็คระยะหน่อย
หมายถึงอันตินะ10 วินาทีเหลือ5 แล้ว
Your team has destroyed a tower.
เขาไม่ยอมให้ต่อยจริงๆนะตอนนี้ งั้นเราก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับ คือถ้าของตามนิดๆหน่อยๆมวยต่อยไม่เข้าเลยจริงๆไกไอยังต่อยแทบไม่เข้าทอยนี่ อย่าไปพูดเลยมันต่อยไม่เข้าจริงของเท่
An ally has been defeated.
ต่อมาแล้วเป็นที่มงกุฎนะครับขึ้นบูติกขึ้นอาร์โกนี่เป็นมงกุฎแล้วก็จะเป็นเจาะเกราะเวทต่อเลยนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยชอบซอริงออร่า หรือว่าจะเป็น Star of Nu นะครับ Star of Nu ก็จะเป็นแบบเจาะสูงสุดเหมือนคล้ายๆลงมูรามาศาสนะครับ เทโอนัส
An enemy has been defeated.
ยิงผมแล้วผมไม่ตายก็โผล่อินโฟนี่ครับเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้
Kill.
โอเคครับหลังจากมงกุฎใช่ไหม
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
มงกุฎก็เจาะนะครับเจาะเลย เป็นเจาะ Star of No นะครับ นี่ เรียวมาอะไรก็กำลังจะขึ้นทอยเรียบร้อยนะครับแล้วก็โรมิงเป็นฟอเรนติโน กำลังจะขึ้นทอยเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้แล้วก็หาเงินเลยครับ
Defeated.
รีบหาเงิน โอ้โห
Ultimate.
เพื่อนอะไรกระโทษเว้ยเฮ้ยได้ดาวได้ดาว <laughs> อย่างนี้ได้ดาว แต่ยังครับเสียไป3ฝั่งเขาเกิดอีก2ครับ
ขอเช็คระยะหน่อย
เช็คไปก่อนครับ
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า ลอยไป
แล้วชิ้นสุดท้ายนะครับชิ้นสุดท้ายเพื่อนๆเลือกเอาเลย เฮ้ยพี่ผมโคตรรวยเลยว่าเกมนี้แบบโหเงินนำอย่างจัดนะครับสมุดเขียว ต่อยหนึ่งที
ชะตา
แล้วก็โอ้ เกมทรงๆมา โอ๊บนะครับ
Your team has destroyed a tower.
เอาลูกแก้วมา เอาไว้สับของยุคแห่งสับของนะครับ บอกได้เลยว่า ต้องสับกันอย่างเดียวครับ ทุกวันนี้ สับกันเร็วพัง
ขอเช็คระยะหน่อย
ไปสู่อนาคต
ผมต้องเมมเทลแล้วแบบไม่ได้เจอหน้าเทลเลย ในไฟ
เลือดนักสู้ในตัวข้ามันพุ่งพล่านสุด
เจอทีมันก็ละ ดักอยู่เกือบตาย ประมาณนี้ครับผมว่าลิ้นสบายๆนะ
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
เจอกับเบียวมา โดนดักไม่ค่อยตายนะครับ
หอกแห่งโชคชะตา
มันก็ตายแหละ
หลุดพ้นจากพันธนาการ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
เช็คทุกพุ่มนะครับเราโดนนี่คือล่วงเลย มาป้อมขวาดีกว่าครับ โอ้โห สามสแต็กที่มีเหลืองก็บดปีเหลืองก็ต่อยหลังไปก่อนได้เรียบร้อยครับอัลติเมทเป็นของโจ๊กเกอร์ สจวตสจวตสจวต
ลองชิมดิ
ถอยแตกถอยแตก โอ้ยสีเสียวเสียว
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
โหเรียบร้อยแล้วมั้งเกมนี้
Onslaught.
แล้วก็ แครี่ครับ โยกลับมา
ท่ามกลางกระแส
งานไทยสอง อ่ะ
Ultimate. Shut down. An ally.
เฮ้
Bloodbath.
โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ต้นซีซั่น ถ้าดาวยังไม่ถึงผมคิดว่าสัก 20-30 ดาว มวย offlane มันก็หาเล่นได้นะครับมาหาเล่นได้สักเกม 2 เกมผมคิดว่านะถ้าเป็นตัวบางนู่นนี่นั่นนะครับโรมมิ่งอาจจะเป็นตัวแปลกๆ หรือไม่ก็ตัวดีๆ ต้องลองดูนะครับ offlane จะเป็นตัวอะไรถ้าเป็นตัวหนามากแบบพวกสกัดอะไรเงี้ยก็ยากหน่อยนะครับผมก็ใครเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวท่านไปก่อน สวัสดีจ้า